เฮ้ยพี่ตอง
ว่า
<laughs> อ่ะเราต้องสร้างความบันเทิงให้กับตัวเอง
ต้องขนาดนั้น ต้องขนาดนั้นเลย
เอามาค่ะ
เอามา
พี่พี่ตองเคยโดนถามปะว่าทำไมถึงยังไม่มีแฟน
อืม เคยเป็นคำถามที่ไม่ชอบเลยไม่รู้จะตอบยังไง
<laughs> ทำไม ตอบแล้วตอบว่าอะไรอะพี่ตอบทำทำไมสวยๆอย่างนี้ทำไมไม่มีแฟนอะ
ว้าว
ขอเขินก่อน
เออตอบว่าอะไร
ก็คือว่า จริงๆเนี่ย
อืม
มีชอบชอบมีแอบชอบนะเออ
เออ
อืม
แต่พอแอบชอบทีอย่างเช่นกิจกรรมประจำวันทุกวันเลยขึ้น บี ที เอส เจอคนที่แอบชอบ
เออ
เฮ้ยไม่รู้เขาโสดหรือเปล่าอ่ะก็ไม่ได้กล้าเข้าไปจีบ
เออ
อืม
เออ
หรือชีวิตนี้ก็ไม่ได้มีใครเข้ามาจีบอ่ะ
เออเขา
เอ
เออ
คิดว่ามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า
อ วายหน้าดี
<laughs> อะไรเกี่ยวอ่ะ
ก็ตอบว่าเฮ้ยเรามีความรักนะแต่แบบเราแค่ไม่มีแฟนอะ
อ๋อ
เอ
โอ้ยสวยสวย
มีคนเนี่ย
แอบชอบแต่ว่าเออเขาก็ไม่ได้เอาเรา
อ เออ เออ
นี่คือคำตอบที่จริงที่สุด
เออแล้วแอบไปร้องไห้
ถ้าของปุ๋ยใช่ป่ะ
เออ
ปุ๋ยก็จะบอกว่า ก็ยังไม่เจอคนที่ใช่อ่ะ
โอ
อ๋อ
เอ้อ
คำตอบคลาสสิกมาก
อะไรแบบนั้น
มีความคลาสสิกอยู่
อ๋อเอาแล้วแล้วนี่เราสวัสดีคุณผู้ชมกันยังคะ
เดี๋ยว เอาลืมลืมลืม สวัสดีค่ะคุณผู้ช
สวัสดีค่ะอ่าสวัสดีค่ะ
มสวัสดีค่ะพบกับปุงปุ๋ยนะคะ แล้วก็อีซิงโครนีนะจ๊ะ
แย
วัน่นี้เราอยู่ใน topic ที่ว่า ถ้าโดนถามบ่อยๆเนี่ยว่าทำไมถึงยังไม่มีแฟนเนี่ยจะตอบว่าอะไรกัน
เกลียด
ถูก
เออ จะตอบว่าอะไรกัน
เหงาหงอยกันเลยทีเดียวคำตอบนี้
เออ
<laughs> ทำไมทุกคนต้องเศร้า เออ นะ ก็วันนี้นะไม่ได้มาพูดเฉยๆ แล้วก็ไม่ได้มีเงินมาแจกเหมือนคลิปอื่นๆเพจอื่นๆ
อืม
แต่ว่าเรามีความรักที่ดี
เรามีความรักมาให
อ่า
ๆ ใช่เรามีความรักที่ดีมาแจกกับทุกๆคนนะคะ
้
แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้แจกอะไร
อ่า
แจกโทรเข้ามาเลยค่ะ
เดทโทร
ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด ห้า แปด สาม สี่ ตุ๊ด อีกตัวหนึ่งสุ่มเอาเอง
ใช่เดี๋ยวเราเดี๋ยวฟังไม่ใช่เดี๋ยวฟังไปก่อนเดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์อีกทีหนึ่งว่าให้
อ๋อไม่ใช่ดิ
ยังไม่ใช่ตอนนี้
โทรเข้ามาได้ตอนไหนใช่
เออยังไม่ใช่ตอนนี้ที่เราจะแจก
ฟังเราไปก่อนนะ
นะคะ ฟังไปก่อนนะ อ่ะ ก็เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ว่าทำไมเนี่ยเราถึงยังไม่มีแฟน เรามาเริ่มที่คำตอบที่จากฝ่าย
อ่ะ คำตอบจากฝ่ายชาย
เออ
ชาย ว่าทำไมถึงยังไม่มีแฟน ไม่มีแฟนเพราะอะไร เขาก็จะบอกว่าเออ
อ่า
ก็ไม่รู้เหมือนกัน บางคนก็จะอ้างเรื่องงาน เรื่องความรักครั้งเก่า
อืม อืม
ตัดพ้อเรื่องหน้าตัวเอง
อืมเยอะมาก
หน้าตาตัวเองอะไรอย่างนี้นะ
นามีปัญหาอย่างนี้
อ่า
เอออ่ะ ปุ๋ยก่อนนะ ส่วนมากเนี่ยฝ่ายชายเขาก็จะบอกว่ายังไม่ได้หาเจอเขาแล้ว เขาก็ไม่ชอบ
อ๋อแต่
เออ มีความซ้ำซ้อนนิด
อืม
น่าสงสาร
นึง
อืมอืม
อ่า
อืม อืม ต่อ อ่ะ
อ๋อแล้วก็ส่วนใหญ่คนก็ตอบว่าบางทีโดนถามก็ตอบว่ามีแล้วแต่ทั้งๆจริงๆคือยังไม่มีแหละแต่ว่ามีคนที่ตัวเองแอบชอบอยู่
เ
ตอบตอบเพราะความ
อืม
ออ
รำคาญอะไรอย่างเงี้ยไป
แต่ก็บอกไปว่าเออมีแล้วครับนี้แต่
ก่อนตอบกันจีบ
เออแต่แบบว่าในใจก็มีคนที่แอบชอบอยู่แหละแต่ก็แบบ
โอ้ย
เออ
เขาไม่ได้คบกับเราหรอก
เออ
อ๋อโอเค
อ่า
อ่ะบางคนก็ตอบว่าหน้าตาแบบนี้ใครจะเอาล่ะ
เอาทำไม
เออส่วนใหญ่
เออ
อ่ะหน้าตาเป็นยังไงอ่ะ
ชอบพูดแบบนี้
ระเบิดตัวตายทีก่อน
มีตาข้างเดียวเหรอ
ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายก่อนเลย
<laughs> มีรูจมูกข้างเดียวอย่างเงี้ยเหรอผมไม่เอา
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจบางคน
ไม่มั่นใจเออ
มีความหดหู่
สำหรับคนที่เข้ามาดูตอนนี้สองวิวนะคะรายงานตัวด้วยนะจ๊ะว่าใครเข้ามาดูเราคอมเมนต์มาเลย
คอมเมนต์มาเลยว่าถ้าคุณโดนถามแบบนี้คุณจะตอบว่ายังไง
อ่ะ
มีคนคนคอมเมนต์มาแล้วว่ารักคนยาก
ว้
ว้
ทำไม
า
ายมีความ
อ่ะทำไมถึงรักคนยากอะคะคุณเหมัน
มีความใจแข็งอ่ะ
เอ อทำไมถึงรักคนยากแสดงว่าต้องเจอเรื่องไม่ดีหรือเปล่าหรือว่า
อ่า
เออเจ็บกับรักครั้งเก่าหรือเปล่าอย่างนี้
ใจแข็งหรือแบบเออฟอร์มฟอร์มอะไรหรือเปล่ารู้ตัวอีกทีขึ้นคานจ๊ะ
เออ เออเอาไป
เออ
มาต่อต่อ
<laughs> อ่ะต่อบางทีก็โดนก็ตอบไปแล้วก็บอกว่าโกหก
เออเพราะตอบว่าไม่มี
อ่า
เอ้า
อ้าวโกหกหรือเปล่า
ทำไมเห็นเห็น
อ่ะเดี๋ยวตบไหมเดี๋ยวตบเลยไหม
หน้าอ้ำพัชราภาขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างงี้
อะไรยังไ
เออ
เออ
ง
อ่ะต่อ
อ่า
อืม
เออก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นวัยอย่างเราเลยก็คือทำงานทำวันจันทร์ถึงวันเสาร์อีกต่างหาก
อืม อืม
อืม
จะเอาเวลาไปเจอใคร
วันอาทิตย์ทำอะไรอ่ะ
อืม
นอนซักผ้าไหมซักผ้าเนี่ยเสร็จบ่ายโมงแล้วมั้งวันอาทิตย์อะ
นอนตีพุง
อืมหรือหรือนี่เลยคลาสสิกผมเพิ่งโดนทิ้งมาครับ
อื
ว้ายมีความอยากซับน้ำตา
ม
เออทำไมไม่
ให้
อืม
บอกสิต่อ
<laughs> เรามีสาวชอบชีวิตอิสระแล้วยังไงเหรอปุ๋ยปุ๋ยมีแฟนพี่เรามีแฟนปะ
เออ เอออย่างปุ๋ยเงี้ยมีแฟนปุ๋ยรู้สึกว่ามัน
เออ
อ่ะ
ไม่อิสระไหม
ไม่นะก็มันก็ใช้ชีวิตปกติว่า
เออ เฮ้ย เออใช่
เออมันจะมาอิสระมีอิสระอะไร
เฮ้ยจริงๆเราเจอคนตอบคำถามเนี้ยเยอะแต่เรางงคำนี้มากเลยว่าแบบ
เป็นมากโขพันล้านคำตอบนี้คือ
ที่ไม่อยากมีอ่ะเพราะว่าอยากเป็นอิสระ อะไร
อิสระอะไรวะ
อะไรวะ ตอบอะไรวะ
เออต้องการอิสระอะไรขนาดนั้นเลยเหรอคนเราเออ
เออคุณมีแฟนก็อิสระได้พูดจริง
เหมือนเหมือนเป็นข้ออ้างตัวเองป่ะ
เออ อาจจะอาจจะ
เหมือนเหมือนเป็นการกลัว
เออไม่รู้จะตอบว่าอะไร
กลัวว่าแบบว่าเราเคยทำอะไรแล้วแต่พอมีแฟนอย่างเงี้ยก็ทำไม่ได้
อ่า กลัวจะไม่ได้ทำ
เออเคยโดนแฟนบังคับนี่ป่ะอ่ะปุ๋ยโดนได้
อันนั้นเป็น
เออ
อ่า
ข่าวแฟนไม่ให้แต่งตัวโป๊
เอออันนี้อันนี้สมควรเนี่ย
เออ เราใส่วิเราใส่ชุดว่ายน้ำแต่พอมามีแฟนเอาไม่ใส่แต่เราก็
แต่ว่า
ส่วนตัว
ยอมรับไงเออ
เออใช่เพราะว่ายอมรับในสิ่งที่เขาเป็นด้วยก็
ใช่
เออ
ยอมปรับตัวแต่ก็อืม
แต่เดี๋ยวนี้เป็นวัยทำงานกันแล้วนะก็คงไม่ค่อยมีอะไรแบบนั้นแล้วแหละ
อืม
เดี๋ยวโลกมันมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะเดี๋ยวนี้
อืม
อืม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 ต่อจ้ะ
อ่า อ่ะ มีผู้ชายคนนึงที่อันนี้เคยถามกับเขาจริงๆแล้วเขาก็ตอบว่าเขาอยากเก็บเงินก่อนยังไม่พร้อมที่จะดูแลใครคือแบบเขาเป็นผู้ชายที่แบบ
อ่า
หยอดกระปุกเหรอ
วางแผนอนาคตมากแบบว่าดูเป็นผู้ใหญ่อะเขาก็บอกว่าเหตุผลเนี้ยคือ
อืม
พี่ว่าพี่ยังไม่พร้อมอะพี่อาจจะแบบเก็บเงินให้มากกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ย
กลับบ้านหยอดเหรียญ
เออ
หยอดเหรียญ
จะเหรียญเต็มกระปุกเมื่อไหร่ถึงจะมีแฟน
พี่คะ
ไม่ใช่ทำไมจะเก็บเงินเก็บเงินทำไมเก็บเงินพาแฟนไปเลี้ยงหมูกระทะเหรอ
ไม่รู้
เออเก็บเงินทำไมคะ
เดี๋ยวเอาจริงๆนะคะคุณคุณมีแฟนคุณไม่ได้จะต้อง
เออ
ไม่ใช่
เลี้ยงเขาปะคะ
เออแฟนเขาก็เลี้ยง
ไม่ใช่ลูกหมา
ผู้หญิงผู้หญิงก็ทำงานค่ะคุณทำงานเก่งมีเงินใช้ค่ะ
ตัวเองได้ เออ เอออีกอย่างหนึ่งอย่างนี้ตอบนี้ตอบแบบงงๆก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออแฟนนะจ๊ะ เออ
เออเออจริงเออส่วนใหญ่
ผมผมก็ไม่รู้ คุณคุณบอกผมพี่คุณ
ถามทำไมจะไม่รู้เลย
เออว่ะ วันนี้มีคนมาถามเออว่ะ
เออว่ะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
เออทำไมทำไมไม่มีก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใครใครรู้ก็บอกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออใครรู้ส่งคำ
เออ
ได้
ตอบมา
นี่ปุ๋ยต่อยังไม่อยากมีอยู่ชิวไปก่อนชิวๆไปก่อนคำพวกเนี้ยเจอมาหลายคนแล้ว
ถูก
เล่นเล่นหลายแอปคุยเยอะแยะ
เออ
ถูกเฟซบุ๊ก
เออ
สรุป
นี่เปิดแชทข้างล่างประมาณยี่สิบคนคุยอยู่
เออไม่เลือกใครเพราะอะไรเพราะกลัวเสียแต้ม
เออ
ถูกไม่อยากจะแบบว่ายังตัดสินใจไม่ได้หรืออะไรอย่างงี้ก็
เออ ไลค์หายเปิดตัวเมื่อไหร่ไลค์หายอะไรเงี้ย
คุย ถูกคุยเผื่อเลือก
กลัวกลัวเสีย
ไม่มี
ไว้
เรตติ้ง
ความ
เลย
กลัวทำไมวะเออ่อ่ะเรามีตัวอย่างจากแฟนเพจที่ส่งเข้า
ใช ทางบ้าน
อืม
มานะเพราะว่าเรามีคอมเมนต์ใช่ป่ะคุณเกี้ยวที่เราทำเป็นกิจกรรมในในหน้าเพ่จของเราก็มีคนส่งเข้ามาว่าดีจะตายสบายสุดๆ
ใช
อ่าดีจริงเปล่า
จริงอะ
ตอนนี้ยังดีพอสัก
เออ
อ่า
พักรู้ตัวอีกทีอ่ะ
หลุดหลุดไปที่สามห้าเอาไปดีแล้ว
ทำไมไม่มีแฟนแฮะ เออไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
งงเลย
ใครดูอยู่อย่าอย่าลืมนะวันนี้เราพูดถึงในเรื่องของว่าถ้าโดนถามบ่อยว่าทำไมไม่มีแฟนคอมเมนต์มาใต้นิดนึงนะคะ
เออ กล้าตอบเปล่า
อ่าว่าคุณตอบว่าอะไร
กาตอบแบ
อ่า
บคอมเมนต์มาหน่อยอยากอ่าน
เราอยากรู้เหมือน
ถูก
อ่ะ
กัน
นี่ต่อไปเขาคอมเมนต์ว่าอะไรอีกแฟนเพจเราอะ
อ่า ไม่อยากมีห่วงมาคล้องคอทำไมเดี๋ยวนี่
ห่วงอะไรวะ
คุณแฟนคะคำว่าคำว่าห่วงมาคล้องคอใช้กับลูกนะคะไม่ได้ใช้กับสามีหรือเปล่า
แฟน อันนี้อันนี้แฟนดูแลตัวเองได้ปะ
ห่วง หรือว่าจะละ เออแปลก
อันนี้ก็คงอยากจะแบบอิสระเหมือนคำตอบเมื่อกี้หรือเปล่า
อ๋อ เอาไปคุยกันไปคุยกันเอาไปไปคุยกันเลยกับสองคนเนี้ย
เออ ต่อไปไม่ไม่เคยเจอคนชัดเจน
เออ
เออโดน
อืม
เราไม่รู้ว่าเราเป็นตัวเลือกของเขาหรือเปล่าอย่างงี้
เผื่อเลือกมันเป็นตัวเลือก
เออเออ
เออเป็นตัวเลือกอันดับที่ยี่สิบงี้
ทำไมถึงไม่เอ้ยมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าเจอแต่คนเร็วๆอยู่คนเดียวดีกว่า
หายคอมาก
โอ้ ยจริงอ่ะ
<laughs> คนคอมเมนต์นี่คือใครหรอ
จริงอ่ะ
หายคอมาก
มีลูกแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> ข่าวยังไง
อ่ะ ต่อสุดท้ายคือรอ
สั
รออะไร
ร้อ
น
รอเออรอ
รอค่ะรอค่ะ
รอคนคนนั้นไงใช่ป่ะ
อ่า
อืม
ๆเฮ้ยคุณยุคนี้แล้วไหม
ใช
จะต้องเป็นฝ่ายรุกแล้วนะ
่
เอาจริงป่ะผู้หญิงอ่ะก็จีบคนได้แล้วนะตอนเนี้ย
ใช่
โอ้มันมาเป็นอย่างนี้มานานแล้วแหละคุณ
เออ ไม่แต่แบบว่าตอนนั้นสังคมมันยังไม่แบบเฮ้ยถ้าผู้หญิงจีบจะบอกว่า อะไรอย่างเงี้ยป่ะสระแอรอเรือดอเด็ก
มัน มันแล้วแต่อะ
อ่า
เอ
แต่เราไม่นะ
อ
สังคมมันไปเร็วนะเดี๋ยวนี้
เอ๊ะหรือว่าเรามีความหนาอยู่ <laughs> ถ้าทำเป็นเราเราก้าวอะเอาจริง
ก็ไม่ถึงกับลุกถ้าใครบางคนกลัวไม่ถึงจะลุกกับลุกก็ได้แต่แสดงท่าทีเขาเห็นบ้าง
เออแสดงออก
อืม
อ่า
บ้าง
อืมอืม
อ่าแสดงออกบ้าง
ไม่ใช่ว่าหน้าคว่ำตลอดเลย <laughs> ใครจะกล้ามากล้าเข้ามาคุยด้วยวะ
เอ๊ะหรือความที่ฉันโสดไม่แน่จริง
หน้าอยู่อย่างเงี้ย
ว่า
โอ้หน้าตึง
นี่นี่
<laughs> บีฉีดโบท็อกมา
ไปคุยกับเพื่อนคนนึงมาบอกว่ามาปรึกษาว่าเฮ้ยชอบคนหนึ่งในฟิตเนสนางไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสแล้วเจอพี่ผู้หญิงคนเนี้ยโหแม่งเล็งมาเล็งมาหลายวันขอโทษทีคุณผู้
เออ อ่าฮะ เห็นไหมเห็นไหม
เออเออ
ชม เล็งพี่คนเนี้ยมานานมากแล้วก็คิดว่าผู้หญิงอ่ะน่าจะอายุมากกว่าเขาแต่คือแบบชอบมากไม่รู้จะยังไงมาปรึกษาเพื่อนเฮ้ยเราจะทำยังไงดี
อ่า
อืม
เพื่อนก็แนะนำให้จีบนู่นนี่นู่นนี่มันคือเขาคนที่ไม่เข้าไปจีบเนี่ยให้เหตุผลว่าผู้หญิงหน้าบึ้งมาก
แล้ว เอา
หน้าตึงเขาเรียกว่าหน้าตึงตึงทำไมวะ
แบบที่ เออที่ไม่กล้าเข้าไปคุยอ่ะเพราะว่า
เขาเหนื่อยหรือเปล่า
เฮ้ย
ใช่แบบเฮ้ยแกแกฉันไม่กล้าเข้าไปคุยพี่เขาหน้าบึ้งมากเลยว่ะฉันก็แบบว่าเออเขาเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าเออมันมันมีส่วนมันมี
เห็นไหม
เออจริง
ส่วนบางคนผู้หญิงนะ
หน้าไม่รับแขกไง
หน้าบางคนฉีดโบท็อกซ์มาหน้าจิกอยู่หน้าจิกอยู่หรือไม่ออกกำลังกายเหนื่อยอยู่
หน้าตึงมาก เออ
เออต้องดูอารมณ์มาด้วยเอาไปจีบเขาอ่ะเออ
งั้นควรทำหน้าตาให้เบิกบานนิดนึง
เออ อ่ะงั้นจะไอ้อย่างนี้มีวิธีนะ อะไรแบบอ่าด้วยการแบบชวนชวนชวนคุยในเรื่องของวิธีการออกกำลังกายหรือแบบ
ทำไร เออคุยแบบอ่ามาเล่นคนเดียวเหรอคะ
อ่า อ่
เออ
อะไรอย่าง
าทำ
เจอกันบ่อยๆอันดับแรกเลยนะคือ
เงี้ ย
ทำให้
สบตาก่อน
อ่า
สบตาบ่อยๆบ่อยๆแล้วยิ้มยิ้มส่งไปรัวๆ
อ่า อ่าส่งรัวๆ
อ่ามันจะทำให้เราเริ่มแบบเริ่มกล้าคุยกับเขา
สบตาแล้วยิ้ม สบตาแล้วยิ้มนะจ๊ะ
อ่า นั่นไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะมาถึงนาทีทองของเรา
อ่
ใช่แล้
นะคะวัน
า
ว
นี้นะคะอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้มีเงินมาแจกแต่ว่าเรามีความรักดีๆที่อยากจะมาแจกกับทุกๆคนกับ esynchrony มูลค่าถึงเท่าไหร่รู้ไหมคะ
เท่าไหร่คะ
ห้าพันห้าร้อย บา
เย้
ท ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยสำหรับสายที่โทรมาเพียงสายเดียวนะ
คุณเกี้ยวโทรศัพท์มา
ตอนนี้เลย
สายเดียวนะใครที่ยังไม่มีเงินในโทรศัพท์ไปเลยเซเว่นจะเติมเลย
เติมก่อน
เดี๋ยวสมัยนี้ใช้เป็นรายเดือนไหม
บุญเติม เอาเหรอไม่รู้ <laughs> โอเค เย่เย่มีคนเย่เย่อย่าลืมนะคอมเมนต์มาแล้วก็โทรมานะคะที่
โทรมาเลยพี่
ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด ห้า แปด สาม สี่ สี่ พูดครั้งเดียวนะใครจดไม่ได้ก็ไม่ต้องจดคือโทรมาสายแรกเท่านั้นมีเจ้าหน้าที่
อ่า
standby รออยู่แล้วก็แจกบริเดตฟรีกับทาง esynchrony มูลค่าถึง ห้าพันห้าร้อยบาทเลยนะจ๊
ห้าพันห้าร้อยบาท
เกี้ยวเรายืมโทรศัพท์โทรหาจริงๆคุณพี่
ะ
เรื่องเงินอาจจะแบบไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญแต่ที่สำคัญคือถ้าสมมติว่าคุณมาใช้แล้วไปเดทอ่ะแล้วได้คู่
หน่อย เออ ใช่
อืม
ชีวิตไปอ่ะ
มันคุ้ม
คู่เดท
คุณยิ่งกว่าเงินล้านนะบอกให้
คู่เดทพิคู่เดทจากเราพิเศษตรงที่สามารถเลือกเองได้สกรีนโปรไฟล์มาแล้ว
ใช่ ที่สำคัญคือตรงกับสเปคที่คุณกำลังมอง
โปรไฟล์ดีพูดเลย
เออ
หา
อยากใช้เองแต่เขาห้ามใช้
นะคะ
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าเฮ้ย
มีมีคนโทรมาแล้วหรือเปล่าไม่มียังยังยังเออ
ยัง
ไม่ใช่ว่าเดทฟรีแล้วแบบจะเดทกับใครก็ได้ไม่เราให้คุณเลือกได้กับโปรไฟล์ที่
อ่ะ เออ
ใช่
แบบคุณต้องการ
ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด ห้า แปด สาม สี่ สี่โสดเท่านั้นนะถ้าเกิดว่ามีแฟนแล้วมีลูกมีอยู่ที่บ้านแล้วอย่างเงี้ยรู้แล้วทำไง จะตีก้นเลย
เออ
เอออ่ะระหว่างระหว่างรอสาย
ขอเบอร์อีกทีนึงได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด ห้า แปด สาม สี่ สี่ โทรมาเลยนะจ๊ะเดทฟรีเลยกับทาง
อ่า
esynchrony ที่นี่ที่เดียวนะคะ
ใช่
อ่าทีนี้ระหว่างที่ที่เราอ่ารอนะคะเราก็มีสำหรับฝ่ายหญิงบ้างเมื่อกี้เนี่ยพูดไปแล้วสำหรับผู้ชายผู้หญิงเนี่ยส่วนมากก็จะเจอแบบว่าเข็ดกับความรักครั้งเก่า
ใช่อ่าใช่ต้องตอบผู้หญิง อื
อ่ามันจะ
ม
อืม
แบ่งเป็นประเภทอย่างนี้แบบว่า
อ่า
ตอบสวยๆอย่างนี้
อ่า
เบอร์เบอร์อยู่ในคอมเมนต์นะถ้าใครจดไม่ทัน
อ่าเราคอมเมนต์เบอร์ไปให้แล้วนะจ๊ะ
อ่า
อืมถ้าใครมาย้อนดูเราไม่แจกนะไม่ต้องโทรมา
อ่าโทรมาได้นะโทรมา
ไม่ทันแล้วนะคะ
โทรนี่ฟรีเฉพาะตอน
ได้
ตอนนี้ตอนที่เรากำลัง
นี้นะนาทีนี้เท่านั้น
อ่า
ไลฟ์อยู่ตอนนี้
ถ้าแบบสี่ห้าทุ่มดูแล้วเราไม่แจกแล้วเราแจกไปแล้ว
อ่าไม่มีใครรับแล้วตอนนั้น
ถูก
<laughs> ไม่มีใครรับ
ใครอยากเอางี้ใครอยากคุยกับคุณตองโทรมาค่ะ
อ่าตอนเราไปตัดเองนะสวยๆเสียงสวยๆอ่า
อ่ามาค่ะมาฟังคำตอบที่ผู้หญิงนิยมตอบกัน
นี่ไงเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเข็ดกับความรักครั้งเก่า
อ่า อ่า
โอ้ย
ไว้อันนี้ตอบอันนี้ของตองตอบสวยกว่า
เออ
ก็มีคนเข้ามาเยอะอ่ะแต่ก็แบบดูไปก่อนอ่ะอ่า
คำตอบคำตอบไม่น่าน่าฟาดเท่าน้ำเสียงนะคะ
มันนะ
ใครบอกวะ
สวยอ่ะอันนี้สวยทำไมอะ
เออ เออ
อ่าอันนี้อันนี้ของฉันเด็ดกว่าค่ะ
ค่ะทำไมคะ
หนูสวยเกินไปค่ะ
โห
ใครบอกบอก
โอ้ยอันนี้ตอบเอาฮาไง
ใครใครโกหกลูกมานี่ลูก
ใครบอกบอกตัวเองบอกตัวเอง
ตอบเอาฮา
ใครโกหกส่งนรกไว้
เออ ก็อาจจะแบบว่ามีมีเพื่อนต่อไปว่านี่ถามอะไรคะช่วยดูหน้าด้วยนี่ถามอะไรเออทำไมอ่ะ
อ้าวทำไมล่ะ ไม่มั่นใจหน้าตัวเองซะแล้ว
เออแต่อันเนี้ยคนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะ
โอ
คือจำประเมิน้ว่าตัวเองแบบ
ต่ำต้อย
ใช่ต่ำกว่าคนที่เราหมายไว้อย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบประเมินเออ
อ๋อ ไม่กล้า
ว่าเราสวยไม่พอหรือเปล่า
หมาเห่าหมาเห่าเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย
เราสวยไม่พอเรารวยไม่พอเราโปรไฟล์ไม่ดีพอสำหรับเขาหรือเปล่าเฮ้ยสำหรับเรื่องความรักมันไม่ใช่นะ
ก็เหมือน
อืม
ที่เรา
กึ่งกึ่งยิงกึ่งผ่านก็ลองทำดู
เออก็ลองดูกล้าได้กล้าเสี่ยง
กล้าๆหน่อย
เออ
เออ
ตลกอะไรอ่ะไม่ตลกเลย
ปล่อยได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนโทรมาหรือยังเนี่ยตอนเนี้ยเนี่ยศูนย์แปดห้าสี่แปดห้าแปดสามสี่สี่
ไม่มี เดี๋ยว
ลูกค้าเราไม่มีเงินค่าโทรศัพท์กันเหรอ
คุณคะสนใจดิฉันหน่อยค่ะโอ๊ย
หรือว่าอาจจะมีแฟนกันหมดแล้วก็ได้คนที่ดูอยู่อ่ะเออ
อ่าอันนี้ก็ยินดีด้วย
อ๋อ
อ่ะต่อไป ตอบแบบดารา
มา
ตอบแบบดาราตอบว่าอะไรส่วนมากดารา
ค่ะ ก็ขอโฟกัสเรื่องงานก่อนนะคะ
โอ้ย
โอ้ยอะไรจะการยุ่งขนาดนั้นตก
อันนี้คือดาราโตตอบแบบดาราเด็กยังไงคะ
ขอโฟกัสที่เรื่องเรียนนะคะ
อ่ะขอโทษค่ะมีคนโทรเข้ามา
อ้าวมีคนโทรมาเข้ามาแล้ว
เฮ้ยมีคน
แล้ว
ค่ะ
โทรเข้ามาแล้วขอขออนุญาตรับสายเลยค่ะรับสาย
อ่า สวัสดีค่ะอีซินคนนี้ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวจะให้คุณตองโทรแจกรางวัลคุยกับท่าน
โอเค
อ่าโอเค
นี้ไปนะคะ
อ่าถัดไปนะคะถัดไปคือว่าอ๋อเพราะว่ายังไม่มีใครเอาค่ะ
คุณคะทำไมคุณแบบว่า
เออมีใครเอาเอาอะไร
ตัดพ้อโลกแบบนี้นะคะ
เมื่อสักครู่มีผู้โชคดีของเราโทรเข้ามาแล้วแล้วคุณตองเป็นคนรับสายแล้วนะคะก็คือว่าเดี๋ยวก็ให้คุณตองคุยกับคุณตองไปเนาะสำหรับเดทฟรีจากทาง esynchrony นะคะฝากเบอร์ไปแล้วใช่ปะ
ตายแล้วคุณตองไปโทรแล้ว เย่
ฝากเบอร์เรียบร้อยค่
โอเค
เย่
ะ
เย้
ได้ผู้โชคดีแล้ว
ดีใจจังเลยที่เราจะเป็นส่วนหนึ่งกับความรักครั้งใหม่ของเขา
ใช่
อ่
นะ
ค่ะ
า
อืมต่อไปคือว่า
ยังไม่เจอใครเข้ามาจีบเลย
ค่ะ ยังไม่เจอใครเขามาจีบยังไม่เจอใครเขามาจีบตลอดชีวิตมานี้
โอ้โหสามสิบปีป่ะ
เดี๋ยวเอาจริงๆเฮ้ยเอาจริงบางคนไม่เคยถูกจีบ
เออ
เอาบางคน
เฮ้ย
ทำเออทำยังไงดีอ่ะ
อันนี้มีใครมาคิดว่ามี ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเราหรือเปล่า
ใส่เสื้อโสดไหม
ไม่
เห็น
ใส่เสื้อโสด
ก็ไม่มีใครมาจีบก็ไปจีบเขาสิ
เออก็
เออไม่ต้องรอมา
แล้วก็ไม่รู้อีกอ่ะ เอออยากให้ลุงช่วยออกกฎหมายติดว่างที่เสื้อเออ
ไม่ใช่แท็กซี่
เอาจริงๆก็มันสกรีนไม่ได้ใครไปกล้าจีบอ่ะอืม
อ่าหรือว่าบางคนโดนถามว่าเฮ้ยทำไมไม่มีแฟนก็ดันตอบว่าถึงหนูจะไม่สวยแต่หนูก็เลือกนะคะ
อ่านั่นแค่เป็นอย่างนั้น
งั้นเลือกต่อไปค่ะ
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
เรื่องวนไปค่ะ
ไปเล่นที่ลานจอดรถเลยค่ะ
ค่ะ
<laughs> ต่อไปก็คือแบบว่าไม่มีสังคมอะค่ะวันๆอยู่แต่บ้านไม่ไปไหนเลยไม่เจอใครแต่งตัวไม่เป็นไม่น่าสนใจ
อ๋อ
เอออันนี้ปัญหา
อ๋อคิดอ่า
ระดับโลกเหมือนกันนะ
อ่าใช่เยอะนะที่ปัญหาของสังคมที่แบบคนไม่มีสังคมแล้ว
อืมใช่
อืม
ชอบบอกชอบชอบชอบใช้แทนว่าอะไรรู้ปะ เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง
อื ม
อ่าคือแบบว่าคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นคนไม่เข้าสังสังคม
เออมีเพื่อน
อืม
แล้วคิด
น้อยอย่างนี้
อ่าใช่แล้วคิดว่าการที่เราไม่เข้าสังคมเนี่ยคือการที่ตัวเองเนี่ยมีโลกส่วนตัว
อืม
เอ้ยนี่มันไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
อ่าเราไปทำกิจกรรมอย่างอื่นก็ได
เออมันก็มีคนคุณโลกนี้มีคนเป็นพันล้านไหมมันก็ต้องมีสักคนดิที่มีความชอบเหมือนกับคุณอะ
้ ใช
ที่ตรงกับเราว่าเคมี
ถูกไห่ม
อ่
ถูกยังไงก็
ตรงกับเราอะไร
า
ต้องเจอ
อย่างเงี้ยเออ
อ่ะอย่างไรชอบเป่ากบอ่ะอาจจะมีคนชอบเป่ากบเหมือนเราก็ได้
โดนหนังยาง
พ่อกลัวอะไรวะ
คุณคะ ไม่ใช่หนังเรื่องแฟนฉันค่ะ
เออ
เอออ่ะต่อไปก็คือ
ไม่ได้สนใจจะมีแฟนนะคะเพราะว่าเราเนี่ยอยู่คนเดียวมานานแล้วเกิดก็เกิดมาคนเดียว
อืม ชินกับการอยู่คนเดียวไง
เออ
เออเอ้ยนี่เข้าใจนะบางทีก็
อืม
บางคน เป็นลูกผู้หญิงคนเดียวอย่างเงี้ยอยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่เช้าไปทำงานเย็นกลับบ้านชีวิตมี
อ่า
ชิน
ความสุขอยู่แล้วไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยอ่ะ
อ่า เออไม่รู้
อืม
นางก็เลยยังโสด
อ่า
ก็มีเหมือน
แต่สุดท้ายแล้วคนเราต้องมีชีวิตคู่ใช่
อ่า
จริง
ป่ะเหมือน
นะ
สักวันหนึ่งก็น่าจะมีคนที่เหมาะสมกับเขาเข้า
ที่บอก อืม
อ่า
มานะ
อืม
อ่า
อ่ะ
อ่ะไม่รู้เหมือนกันแบบว่าชอบใครเขาก็ไม่ชอบเราไอคนที่ชอบก็คือมีแฟนไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
เออส่วน
อืม
ซ้ำซ้อนเนาะแต่ส่วนใหญ่
เออ
คนแบบว่าในชีวิตของคนสักคนหนึ่งอ่ะ
อืม
เราว่ามันจะเจอปัญหาเนี้ยเยอะนะที่แบบว่าคนที่เราไปชอบเขาก็ไม่ได้ชอบเรา
อืม อืม
อืม
คนที่มาชอบเราเราก็ไม่ได้ชอบเขา
เอ้ยแต่ก็ถือว่าได้ลองแล้วไงมันถูกแล้วเราจะได้รู้จักปรับปรุงสเปคของ
อืม
อืม
เราว่าเอ๊ะเราควรจะชอบแบบไหนที่เหมาะกับเราจริงๆ
อืมอืม
อืม
ครั้งต่อไปเราควรจะทำยังไง
อืม
อ่ามันถูกแล้วอันนี้นี่นี่อันนี้
อืม
ตอนนี้ชีวิตก็ happy อยู่แล้วอยู่แบบนี้ก็ดีทำไมล่ะ
แต่ก็แอบไปร้องไห้ ที่ใต้ต้นมะขามคนเดียวนี่อันนี้คำตอบวันนี้ก็ตลกดีส่วนใหญ่ในพันทิปเขาชอบตอบกัน
ทำไมไม่มีแฟน เออ ว่า
อืม
ศพที่แล้วก็ถามแบบนี้อะค่ะ
มาแนวโหด <laughs> เอาไม่ถามแล้ว
โอเคแค่นี้นะขออนุญาตวางสายค่ะ
ตูดเอออ่ะคำถามพวกนี้เนี่ยก็จะหลายๆคนก็สำหรับคนโสดก็อาจจะโดนโดนถามเนอะบางทีเราก็อาจจะต้องตอบไปเพื่อแบบความตัดรำคาญอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม อืม
อืมจริงจริง
เออ
ถามเยอะถามเยอะ
จริงส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้
แต่คนสมัยเนี้ยหน้าตาดีเยอะมากเลยนะ
ถูก
เออ
อืม
แล้ว
ยิ่งเด็กๆ
จริง
ยังไง
แบบดีเยอะมาก
แล้วโสด
แล้วยังไง
แล้วโสดแต่ว่า อีกฝ่ายก็คงคิดว่าแบบนี่มีแฟนแล้วแน่เลย
อืม
ถูกคนจะมอง
ไม่กล้าจีบ
เออ
ว่าโอ๊ยคนเนี้ยสวยมีแฟนแล้วแน่เลยอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย เออ อืมอืมอืมก็อาจจะต้องแก้ปัญหาโดยที่ว่าเนี่ยไปบอกเหมือนแบบเพื่อนๆใกล้ๆตัว
เออ
อืมเริ่มต้นจากคนใกล้ตัวนี่แหละ
น้องว่าแบบเฮ้ยฉันโสดจริงๆคนโสด present ตัวเองมันก็ไม่ได้แปลกนะ
อืม
ถูก
เออฉันโสดอะไรอย่างเงี้ย
แต่บอกกับเพื่อนสนิทไงไม่ได้ขนาดว่าแบบเป็นโพสต์บอกประกาศบอกเพื่อนใกล้
อ่า
เออ
ตัวก่อนเพื่อนที่ดีกับเรานี่แหละก็จะแนะนำคนที่ดีๆให้กับเรา
อ่า
อ่าใช่
ได้
อ่า
สำหรับคนที่เข้ามาดูนะคะวันนี้เราพูดถึงเรื่อง topic ที่ว่าถ้าโดนถามบ่อยๆว่าทำไมถึงยังไม่มีแฟนจะตอบว่าอะไรใคร
อืม
คอมเมนต์มา
ที่ดูอยู่คอมเมนต์มานิดนึงนะแจ๊
ใช่
อ่า
ขอบคุณค่ะ
เลยอ่ะ
อาจจะเปิดเผยตัวเองนิดนึง
ถูกแต่ว่ามันก็มีอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคนโสดที่อันเนี้ยปัญหาเป็นคำตอบที่คนตอบเยอะเหมือนกันว่าที่โสดเพราะว่าไม่มั่นใจในเรื่องหน้าตาตัวเอง
อ่า อืม เออทำไมอ่ะ
เราโสดมีคนคอมเมนต์ว่าเราโสดอ่า
อ่ะจีบเลยจีบเลย
เออเจ็บเลยโทร
<laughs> เนี่ย
จีบเลย
มา
พานิดาพานิสานะคะคอมเมนต์เลยค่ะเออ
เอา add ไป add ไปจีบนางหน่อย
อ่าเลยนะ
เปิดใจค่ะเปิดใจ
ถูก
อ่า
อืม
นี่อันนี้ก็จะตอบว่า โสดเพราะว่าไม่ค่อยมั่นใจในหน้าตาตัวเองอืม
ทำไมล่ะ
อีกแล้ว
คิดว่าคิดว่า
อีกแล้วเหรอ
เออ
หน้าตาของตัวเองเป็นอุปสรรคในการหาคู่อ่ะ
มันไม่ใช่นะ
คือทุกคนน่ะมีเสน่ห์ในแต่ละคนนะแต่ว่าเสน่ห์อันนั้นน่ะจะเอามาใช้ยังไงคนเรามันไม่ต้องไปทำตามคนอื่นว่าเห็นคนเนี้ยสวยพริตตี้สวย
เออใช่ เออ
เออต้องไปพอกขาวอย่างเขาว่าไม่ใช่คุณ
แต่งแบบนี้ไม่ เคยพอกมาแล้วเคยเท่ากัน เออมันก็ต้องหาดึงอะไรของเราออกมา
เออ เออมันมันต้องมันต้องเริ่มแก้ไขนะแต่ถ้าสมถ้าสมมติว่าคุณมีความคิดแบบนี้กับตัวเองก็ต้องแก้โดยการว่าเอออย่างน้อยเรารู้แล้วว่าเราเฮ้ยไม่แต่งหน้า
อืม อืม อ่า อ่าลองดู
แต่งไหม
ไม่อัปเดตแฟชั่น
อ่า
อืมลองอัปเดตไหมเขียนคิ้วสักนิดเออ
อ่ะลองไหมมันก็สนุกดีเหมือนกันนะ
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
ถูกมันไม่ได้ใช่มันไม่ได้แปลว่าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครสักคนนึงแต่
า
อืม
คือมันเป็นการทำสิ่งดีๆอ่ะให้กับตัวเองมันดีกับ
เพื่อตัวเองอืม
อย่างอย่างอย่างจินนี่มีจุดเด่นอะไรคะออกกำลังกายแล้วแล้ว hot hot แล้ว
ตัวคุณเนี่ยแหละ โอ้ firm
firm เลยตอนนี้
ใช่เป็นเทรนด์เลย
พูดถึงเรื่องการออกกำลังกายนี่มองเจนนี่นี่ผู้หญิงที่แต่ก่อนเธอจะไม่
อืม
hot ขนาดนี้
นางเป็นเขาเป็นไอดอลสำหรับหลายๆคนที่มี
อ่า อ่า อ่าเห็นไหม
แรงบันดาลใจในการออกกำลังกาย
ใช
อ่าใช
เออ่นั่นก็เป็นเสน่ห์ของ
่
แต่ผู้ชายบางคนนะบอกนะว่า
เขาไป
บางคนเนี่ยก็สวยนะ
อืม
แต่เธอไม่มีเสน่ห์ อ่าจริงๆการบริหารเสน่ห์ให้เป็นตัวของเราเองเนี่ยมันดีที่สุดแล้วนะ
เออใช่
อืม
อืม
เออ
ใช่
การพูดการคุยเอ่อลักษณะภายนอกอะไรอย่างเงี้ยมันคือเสน่ห์ทั้งหมดเลยนะ
อืม ใช่ ไม่ใช่ว่าสายแบ๊วจะชนะเลิศในปัตตภีนี้นะคะมันมีสายอื่นด้วยค่ะ
เฮ้ยทำไมไม่ใส่
สายอะไรคะสายแข็ง
ทำไมใส่อารมณ์ใส่อารมณ์ทำไม
<laughs> เออ
โกรธโกรธ
ส่วนตัวไงส่วน
อ่า
แพ้ปะเนี่ย
ตัว
อ่าแล้วมีเรื่องหนึ่งอันนี้ปัญหาของวัยทำงาน
เออปัญหาอันดับหนึ่งเลย
อันดับหนึ่งของโลกมนุษย์
คือ
มนุษย์ทำงาน
ใครคิดว่าวัยทำงานเนี่ยหาแฟนได้ง่ายไม่จริงนะหลุดหลุดจากรั้วมหาลัยแล้วอย่าหวังเลยว่าจะได้
อ่า อ๋อเปอร์เซ็นต์การมีแฟนลดลงเลย
ใช่จะลดลงเรื่อย
เพราะบางบางออฟฟิศอะเขาจะไม่ให้เหมือนแบบ
ๆเดี๋ยว
เพื่อน
ไม่
เป็นแฟนการเออ
เพื่อน love love กัน
อ่
เอ ที เอ็มเออรั
เออ
า
กเออเลอร์เคยดูเปล่า
เฮ้ยมีมีอันนี้มีจริงๆว่าห้าม
พนักงานเป็นแฟนกัน
ห้ามพนักงานเป็นแฟนกันอ่าไปออกไปค่ะ
ไล่ออก ไม่ใช่
กลัว
<laughs> เอออ่ะ
อ่าไม่ใช่ก็
จบหรือยัง
ค่ะ
มีคนดูเยอะนะวันเนี้ยแสดงว่าเขาชอบ
เอาเหรอ
topic เราแน่เลยอะ
เออคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยสิ
อ๋อ
คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยสิเอ
อ๋อกล้าหรือเปล่า
แต่เราว่านะมันก็เกี่ยวเหมือนกันถ้าสมมติว่า
อ
คำเราว่าคำตอบของคำถามเนี้ยมันจะต่างกันในแต่ละช่วงวัยเช่นถ้าถูกถามในวัยเรียนมันจะตอบอีกแบบหนึ่งอะตอนป
อืม อ่า
.หก คุณตอบองตอบว่าไงสมมติแบบไปรวมญาติแล้วญาติแบบแกล้งถาม
แม่ไม่ให้มีแฟน
ไม่ตอบเออตอบไง
อ๋อ
เดี๋ยวแม่ตี
อยากเรียนก่อน
โอ้ยสวย
เดี๋ยวแม่
ยัง
เก่งเท่าไหร่
ตี
ไม่โตเลย
เออ
มีเวลาเยอะโอ้ย
อ่ะแล้วแล้วตอนมาเป็น
อยากให้เห็นหน้าว่ะ
ตอนฝึกงานตอนเออเป็นน้องฝึกงานเฮ้ยน้องเป็นแฟนยังอ้าวยังไม่มีค่ะอ้าวทำไมอ่ะ
ฝึกงาน ก็อยาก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 เริ่มต้นชีวิตการเป็นการวัยทำงานให้ดีที่สุดอยากฝึกงานตั้งใจทำงานก่อน
โอ้โห แล้วเอาใจจริงอยากมีไหมอยาก
โอ้ยอยากอยาก
คัน
จะมาจีบ เมื่อไหร่จะมาจีบสักที
เออ
กับตอนนี้ก็คือเราเป็นวัยทำงานใช่ปะพอเราอยู่วัยทำงาน
อืม
เออ
เราก็จะตอบไปอีกรูปแบบหนึ่งอ่ะ
ก็ทำแต่งาน
อืม
อืมส่วนใหญ่คนก็ตอบเหมือนกันหมดนะว่า
อะไรอย่างงี้อืม
ทุกวันนี้เราเจอออฟฟิศที่อยู่ชั้นเดียวกับเราเนี่ยประมาณกี่ออฟฟิศสิบกว่าออฟฟิศ
โอ้ยทั้งชั้นนะคะคุณมีเป็นร้อยร้อยชั้น
แต่เรายังไม่
ฉันไม่เคยเจอใครเลย
ไม่ แต่ว่าเรายังไม่กล้าเข้าไปคุยกับเขาเลยเราก็
เออเพราะเราเจอนะ
เดินก้มหน้าก้มตาเดิน
เจอแล้วก็แอบเข้ามาเมาที่ออฟฟิศเนี่ยเฮ้ยวันนี้มากับพี่ตัวสูงชั้นสิบสองด้วยอ่ะดูดิดูดิ
เฮ้ยคนนี้หล่อ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็แอบดูทุกทุกเช้าตอนเข้าลิฟต์มาแปดโมงเจอทุกวันแต่ถามว่ากล้าคุยไหมไม่
เออ อ่า
ไม่
กล้า
เฮ้ยเราคนยิ้มนะ
เออเนาะ
สบตาแบบว่า
แจกยิ้มให้ สบตาให้ให้เขาเห็นหน้าเห็นตาคุ้นเคยเราแล้วคราวหน้าทำยังไงคะ
นาฬิกาสวยนะคะว้า
อ่า
ชอบใส่นาฬิกาสีแดงเหมือนกันเลยค่ะเ
อ่า
เออแล้วแล้วนั่นน่ะก็ไปต่อกันเลยหมายถึงว่าก็
ออ
เออ
สานสานความสัมพันธ์ไปกันต่อ
แต่ก็ก็คือแบบว่าอยากจะให้คิดแบบนี้
อ่า อืม
ที่จะที่จะทำให้คุณกล้ามีความกล้ามากขึ้นคืออย่าไปคิดว่าการคุยกับเขาครั้งแรกอะคือจะไปจีบเอาเขามาเป็นแฟน
อืม
อืมใช่
ให้คิดว่าเข้าไปคุยเพื่อที่จะมีเพื่อน
เออ
รู้สึก
ใหม่
รู้สัมพันธ์อืม
อ่า อืมต้องต้องทำความ
ถูก
เอาวันนี้มาสายหรือเปล่าคะเนี่ยเห็นเวลา
รู้จักกันก่อน
เออคุยแบบเรื่องทั่วไปเหมือนว่าจะ
อะไรอย่างเงี้ยเออ อืม
อ่า
สร้างความสัมพันธ์แบบว่าเป็นมิตรภาพก่อน
หรือไม่หรือไม่เคยเจอเดินสวัสดีค่ะพอแค่นี้ก็ได้แล้ว
เออเนาะแค่นี้เขาก็จำได้เราได้แล้วเขาก็จะนึกในใจคือใครวะ
อ่า อ่า อ่า
สวัสดีทำไมวะ
แต่ไม่เป็นไรก็สวัสดีค่ะแล้วก็เดินเข้าออฟฟิศอ๋อวันนี้ได้
เออ อ่า
สบตายิ้มแย้มอะไรไปยิ้มมุมปากยิ้มกุ้มก
คุย
ถูกนี่แหละคือการเก็บแต้มที่แท้จริง
ลิ่มเออ
<laughs> สะสมแต้มไปเรื่อยๆ
เออต้องลองทำดูหรือช่อง
ถูกต้องค่ะ
เนาะต้องมีเซนส์
ทางอย่างอื่นที่มีการสกรีนให้แทนเรา
อ่ะอีกแล้วอ่ะอีกแล้วอ่ะอีกแล้วนี่ไงก็
อ่ามีความขายของ
esynchrony เนี่ยเราก็จะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยควรคู่กับความรักที่ดีนะคะแล้วก็เบื่อเหลือเกินที่ว่าจะต้องถามว่าทำไมยังถึงโสดทำไมถึงยังนู่นนี่นั่นทำไมถึงไม่มีแฟนไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะพบคนที่ใช่เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากก็คือ
อ่า อืม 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 ใช่ สมัครวันนี้ความรักวันนี้จะรออะไร
วันนี้ความรักวันนี้จะรออะไร
อ่
โอ
เสีย
า
เค
งดังทำไมคะคุณ
เราอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับ esynchrony ค่ะ
อ่าใช่
ศูนย์ สอง หก ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ดเก้า
เบอร์อะไรนะคะเบอร์อะไรคะ
ศูนย์ สอง หก ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เก้า
อ่
อ่า
เรามีผู้โชคดีแล้วใช่ปะเดี๋ยวเราจะต้องไปคุยกับเขาเนาะก็ไม่ต้องโทรมาแล้วนะคะใครโทรมาเราไม่รับ
า อ่า ใช่
เดี๋ยว
ตัด
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
สาย
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรได้
เดี๋ยว ไม่ใช่
หมายหมายถึงว่าเออศูนย์ สอง หก สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เก้าโทรมาปรึกษาเรา
โทรมา
อ่
ได้
เลยค่ะเราเปิด
าจะเจอ consult ถึงปุ๋ยและ consult สี่ต่อ
ถูกต้องเราจะ
และคุณจูงนะสาม
อ่า
เปิดวัน
สาวสวยงาม
ออฟฟิศเราเปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์
เปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เก้าโมงถึงสิบโมงหนึ่งทุ่มสอง
หนึ่งทุ่ม
อ่า
ทุ่มกันโทรได้เขา
ใช่ก็โทรมา
ใช่
ทำงาน
หรือว่าสมัครไปก่อนเลยที่
อ่า
ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู
หรือใครไม่มั่นใจว่าจะสมัครดีไหมจะยังไงดีโทรปรึกษาเราก่อนได้นะเราไม่เราไม่
eSynchrony
ได้
โกง
ใช่
เนอะเราไม่โกรธเราไม่คิดเงิน
แต่ว่าถ้าเฮ้ยมีความมั่นมีความเก่งในการใช้เว็บไซต์
เออ อ่า
ไปสมัครได้ก่อนเลย
ก็เข้าเว็บไซต์ไหนคะ
ถูก
ดับเบิลยู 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 ดอท esynchrony ดอท คอม ค่ะ
ใช่จ้
อ่า
นะจ๊ะลิงก์อยู่ไม่รู้อยู่บนหรืออยู่ล่างเอออยู่ข้าง
า อยู่ข้างบน
อ่
บน
ข้างล่างมีเบอร์โทร
า
ข้างล่างมีเบอร์โทร
อ่
และอีกนิดนึงจะ
นะ
า
add แผนที่เข้าไปแล้ว
โอ้ยมาไม่ยากหรอกตึก
ได้ทุกอย่างเลย
โอเค
อมรินทร์ชั้นเก้า
ทีหน้าเรามีอะไรมาแจกดีอ่ะ
เดี๋ยวเราคิดก่อนคนโสดอยากได้อะไรอ่ะ
อืม
เออ
เออคอมเมนต์มาแม้ว่าคนโสดอยากได้อะไร
เออ อ่า
อยากได้อะไร
ก็อยากได้แฟนดิ
เอออยากได้แฟน
เออ อยากได้แฟนแบบไหนพูดมาดิ
เออเอางี้
เออแต่ว่า
เออ
ดีกว่าเอางี้ปุ๋ยอยากแจกปุ๋ยอยากแจกในคลิปหน้าคือว่า
อ่า
เออ
คอมเมนต์มาดีกว่าว่าทำไมเราถึงยังไม่มีแฟนแล้วเราจะตอบว่าอะไร ถ้าสมมติมีคนมาถามว่าทำไมถึงไม่มีแฟน คอมเมนต์มาใต้ล่าง แล้วอาทิตย์หน้าเราจะมาเลือกคอมเมนต์ที่คิดว่าโดนใจที่สุด
อ่า อ่า ตอบได้โดนใจอืมใช
อืม
่
กับอีกหนึ่งเดทมูลค่าถึง ห้าพันห้าร้อย บาท เรามีแจกอย่างเดียวค่ะ
บอกเขาไปว่าฉันชอบเขา
ถูก ฟังดูเหมือนเป็นเพลงลูกทุ่งไงก็ไม่รู้อะ
ไปเถอะไปวันนี้เราไปทำงานต่อกันดีกว่านะคะกลับบ้านแล้วใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะถุงปุ๋ยจะกราบขอบพระคุณมากค่ะ
โอเคกลับบ้านอ่าขอบคุณค่ะ
ค่ะฝากร้านด้วยค่ะ
ฝากร้าน <laughs> ร้านแว่นตาไม่เกี่ยว <laughs> โอเคไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณค่
ะ
ะ
ะ